อ้ายขอคืนดี เทื่อนี้ครั้งที่เท่าไร อ้ายเคยนอกใจ ถิ่มไปนับได้บ่น้อ มาง้อมาหา สัญญาว่าอ้ายสิพอ ยอมรับผิดทุกข้อ อยากขอโอกาสเริ่มใหม่ น้องซ่อมหัวใจ
น้องซ่อมหัวใจ
เอาใหม่
ขึ้นช้าๆแบบนี้ จะเริ่มตรงไหน เริ่มหมดใหม่หมดเลยเหรอ เออ เอาใหม่
อ้ายขอคืนดี เทื่อนี้ครั้งที่เท่าไร อ้ายเคยนอกใจ ถิ่มไปนับได้บ่น้อ มาง้อมาหา สัญญาว่าอ้ายสิพอ ยอมรับผิดทุกข้อ อยากขอโอกาสเริ่มใหม่ น้องซ่อมหัวใจ ที่เพพังหลายสิบหน อยู่อย่างอดทน กับคำว่าอ้ายหลายใจ บ่แม่นของเล่น อย่าเห็นน้องเป็นของตาย โอกาสที่เคยมอบให้ บ่เห็นว่าอ้ายสิแคร์ หรือสิให้นับหนึ่ง จนว่าไปถึงชาติใหม่ พุ้นบ่อ้ายสิพอใจ เลิกทำนิสัยแย่ๆ เที่ยวแต่นับหนึ่ง บอกไปบ่เคยถึง
เออ ขึ้นใหม่
น้องลืม เอ้ย มัน หรือสิให้นับหนึ่ง จนว่าไปถึงชาติใหม่ พุ้นบ่อ้ายสิพอใจ เลิกทำนิสัยแย่ๆ เที่ยวแต่นับหนึ่ง ไปบ่เคยถึงกะเผยธาตุแท้ คือบ่รู้ตนน้องแน่ คนแค่ฮักอ้ายเรื่อยมา จากนี้คงพอ บ่ขอนับหนึ่งกับอ้าย
บ่ถืก เอาใหม่ บ่ขอ จากนี้คงพอ บ่ขอนับหนึ่งกับอ้าย
โอเค อ่านเลย
อ่ะ เลย อ่านเลย
จากนี้คงพอ บ่ขอนับหนึ่งกับอ้าย น้ำตาที่ไหล บอกใจว่าเกินเยียวยา ทางไผทางมัน บ่ต่อสัมพันธ์อ้ายจ๋า ย้านนับหนึ่งถึงชาติหน้า ไผล่ะสิทนรับได้
ขึ้นเสียงสูง ไผ ไผละ เดี๋ยว ทางไผทางมัน บ่ต่อสัมพันธ์อ้ายจ๋า ย้านนับหนึ่งถึงชาติหน้า ไผล่ะสิทนรับได้ ลากยาวหน่อย
เอาใหม่
เออ ลองใหม่เลย
จากนี้คงพอ บ่ขอนับหนึ่งกับอ้าย น้ำตาที่ไหล บอกใจว่าเกินเยียวยา ทางไผทางมัน บ่ต่อสัมพันธ์อ้ายจ๋า ย้านนับหนึ่งถึงชาติหน้า ไผล่ะสิทนรับได้